กรณีของเด็กที่เสียชีวิตจากพิษแมงกะพรุนกล่องนะคะซึ่งเป็นเด็กวัย 5 ขวบชาวฝรั่งเศสค่ะล่าสุดนะคะทางสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกมาเตือนนักท่องเที่ยวแล้วนะคะบอกว่าให้ระวังในการเล่นน้ำแล้วก็ชี้วิธีป้องกันถ้าหากโดนพิษของแมงกะพรุนกล่องที่ว่านี้ส่วนทางครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนะคะก็ร่วมกันปลูกต้นมะพร้าวไว้อาลัยให้กับลูกค่ะ กรณีเด็กชายแม็กซ์มาร์คซาอิดมูเดียอายุ 5 ขวบชาวฝรั่งเศสที่ถูกแมงกะพรุนพิษเข้าที่บริเวณขาและหมดสติทันทีขณะที่ลงเล่นน้ำกับครอบครัวที่บริเวณหาดขวดเกาะพะงันซึ่งพ่อและแม่รวมถึงญาติญาตินะคะก็ได้พยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตแต่ไม่สำเร็จค่ะ แมงกะพรุนที่ว่านี้เป็นแมงกะพรุนกล่องนะคะเป็นแมงกะพรุนชนิดที่มีพิษรุนแรงเมื่อถูกพิษที่บริเวณผิวหนังในปริมาณมากๆจะทำให้เกิดอาการแพ้และหากปฐมพยาบาลไม่ทันจะทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้ ด้านนายการิมูเดียและนางเชอร์ซองแพทริเซียมิเชลโอเดตนะคะซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กชายแม็กซ์ไม่ติดใจกับการเสียชีวิตของลูกชายค่ะเพราะมองว่านี่คือเหตุสุดวิสัยและจะนำศพลูกกลับยังประเทศฝรั่งเศสพร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยผู้ประกอบการหน้าหาดขวดนะคะที่ได้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือต่อเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังร่วมกันปลูกต้นมะพร้าว1ต้นบนพื้นที่ชายหาดด้วยค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์รำลึกถึงลูกชายที่เสียชีวิตจากพิษแมงกะพรุนกล่องค่ะซึ่งแมงกะพรุนกล่องนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกบาสสีฟ้าอ่อนโปร่งใสค่ะบางชนิดมีหนวดมากถึง15เส้นจากมุมช่วงตัวสามารถยืดยาวได้ถึง10ฟุตหรือว่า3เมตรนะคะและหนวดแต่ละเส้นมีเซลล์พิษอยู่ประมาณ 5,000 เซลล์ซึ่งไม่ได้ถูกกระตุ้นโดยการสัมผัสแต่จะถูกกระตุ้นเมื่อพบสารเคมีจากชั้นผิวภาพนอกของเหยื่อค่ะซึ่ง จะสร้างพิษเพื่อให้เหยื่ออย่างเช่นปลาหรือว่ากุ้งนะคะซึ่งก็จะหมดสติหรือว่าเสียชีวิตทันทีค่ะซึ่งทางคุณหมอยงยศธรรมวุฒินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกนะคะบอกว่าการดูแลรักษาเพื่อลดอาการพิษของแมงกะพรุนเบื้องต้นวิธีแรกคือให้แช่หรือว่าล้างด้วยน้ำส้มสายชูอย่างอ่อนประมาณ15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ถ้าหากไม่มีให้ล้างด้วยน้ำทะเลนะคะก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลได้นะคะแต่ว่าห้ามใช้น้ำจืดค่ะเพราะว่าจะทำให้เข็มพิษนั้นออกปล่อยพิษออกมามากขึ้นแล้วก็ห้ามขัดถูบริเวณที่โดนแมงกะพรุนหลังจากนั้นก็ให้ใช้น้ำแข็งหรือว่าน้ำอุ่นประคบค่ะ